ร้อนทุกจานครับ เสิร์ฟไหมฮะ ถูกทุกชิ้น สเต็กลุงกว้างครับคุณผู้ชมมีตังค์ไม่เกินร้อยก็อร่อยได้นะครับ ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas มาคุยหน่อยนึงคุณผู้ชมก่อนจะชิมร้านนี้ชื่อสเต็กลุงกว้าง สวัสดีน้องเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกำลังจะทำออเดอร์อยู่พอดีเลย
ใช่ครับ
ทำไปคุยไปเลยนะรายการเราเรียวๆสดๆสบายๆข้างๆนี่มีหนวดนี่พ่อใช่ไหม
ได้ครับ ใช่ครับคุณพ่อ
นี่คือลุงกว้างตัวจริงใช่ไหมลุงกว้างสวัสดีคุณแม่สวัสดีโอ้นี่คุณผู้ชมนี่ทั้งครอบครัวเลย นี่คือเขาเรียกว่าร้านแบบครอบครัว
ใช่ครับ บ้านๆนะครับ
ทำกันแบบพ่อแม่ลูก
ใช่ครับ
เห็นบอกแต่ก่อนนี่ใครเป็นคนทำคนแรกสเต็ก
พี่ชายครับพี่ชายกับคุณพ่อครับทำเล็กร่วมกัน
พี่ชาย อ๋อแล้วทำไมพี่ชายไม่ทำละ
เขาไปทำอย่างอื่นแล้วครับ
อ๋อไปทำอย่างอื่นตรงนี้เราก็เลยมาทำต่อ
ธุรกิจอื่นใช่ ใช่ครับ
อ๋อเขาบอกว่าร้านนี้สเต็กถูกมาก
มาสานต่อ ถูกครับ
ถูกเลย
เริ่มต้น59 บาทครับ
คุณผู้ชม59 บาทเนี่ยไม่เท่าไหร่นะทุกจานเป็นกระทะร้อนด้วย
ใช่ครับ
เป็นเอกลักษณ์เลยนะผมไปกินสเต็กโอเคมันยังมีสเต็กที่ราคาถูกมันก็มีแต่ว่าเขาไม่ทำกระทะร้อน
ครับ
ทำไมที่นี่เหนื่อยเพิ่มเพราะอะไร
อยากเท่ครับอยาก
อยากเท่
มันเท่
<laughs> อยากเท่
มันเท่ดี
แต่พ่อบอกไม่อยากรวย ดูสิพ่อบอกให้คุณพ่อบอกเลยนะทำแล้วต้องรู้จักเลยนะ ไม่ให้กอบโกย เอาบุญด้วยแบ่งปันด้วยใช่ไหมฮะ
มันก็เลยยังไม่รวยสักทีเลยครับเนี่ย
ก็เลยไม่รวยสักทีเลยเนี่ยคุณผู้ชมที่ทำอยู่นี่สเต็กเลย
หมูครับ
สเต็กหมูเท่าไหร่อันนี้
59ครับ
59 บาทคุณผู้ชม เดี๋ยวดูจัดออกมานะโอ้โหเหมือนสเต็กราคาแพงเลย59 บาทเท่านั้นที่นี่มีสเต็กอะไรบ้าง
มีหมู มีเนื้อ มีไก่ มีปลาครับ
มีหมูมีเนื้อมีไก่มีปลาหมูเท่าไหร่
ครับ หมู59ครับ
ปลา
ปลา89ครับ
เนื้อ
79ครับ เนื้อ 79
79 ไก่
ไก่59ครับ
59คุณผู้ชมดูราคาดิราคาแบบว่ากันเองมากทำไมถึงทำราคานี้เพราะอะไรฮะ
กลุ่มเป้าหมายตรงนี้มันเป็นนักเรียนครับ
อ๋อนักเรียนลาดกระบังนี่
ใช่ครับ เลยต้องขายราคานี้
ขายนักเรียนเลยขายถูกๆแล้วคุณพ่อเจ้าทำบุญด้วย
ใช่ครับ
อ๋อคุณพ่อมีความสุขไหมทำสเต็ก มีความสุขเพราะว่าอยากทำสเต็กราคาถูกให้คนอื่นได้กินนะแล้วทำไมที่บอกว่าเป็นกระทะร้อนอยากเท่เนี่ยแล้วมันจะเพิ่มงานเพิ่มอะไรหรือเปล่า
ก็นิดนึงครับ แต่มันรูปลักษณ์มันออกมาดีเวลาเราเสิร์ฟอย่างเงี้ยครับขึ้นโต๊ะมันยังมี
นิดนึง มันดูดีนะ
ยังร้อนยังเดือดอยู่
ฉายาที่นี่คือร้อนทุกจาน
ใช่ครับ ร้อนทุกจานมี
ใช่ไหม มีซอสอะไรบ้างอ่ะ
พริกไทยดำครับ
พริกไทยดำ
เทริยากิ บาร์บีคิวซีอิ๊วญี่ปุ่น
บาร์บีคิว ซีอิ๊วญี่ปุ่น
ซอสพิซซ่าแล้วก็จิ้มแจ่วครับ
ซอสพิซซ่า แจ่วหกซอสคุณผู้ชมอันนี้เลือกได้ใช่ไหม
ใช่ครับ เลือกได้เลย
อยากกินอะไรเลือกได้อะไรคนสั่งเยอะสุดครับ
เป็นบาร์บีคิวกับจิ้มแจ่วครับ
จิ้มแจ่วแล้วเนื้อนี่อะไรขายดีสุด
เป็นสเต็กเนื้อแล้วก็กระทะร้อนเนื้อครับ
สเต็กเนื้อกระทะร้อนเนื้อเปิด 11 โมงถึง
2 ทุ่มครับ
ร้านหยุดวันเสาร์
ครับ
ร้านอยู่ตรงไหนฮะ
ซอยลาดกระบัง 13/8 ครับ
ลาดกระบัง 13/8 ตรงข้ามอพาร์ตเมนต์ BPS คุณผู้ชม
ใช่ครับ
แวะมาได้เลยถูกมากผมเห็น เขาสั่งกันไปเนี่ย59 69 79กำไรบอกว่าเต้
น้อยครับ น้อย
กำไรน้อยเอานะแต่ก็
ครับ แต่ก็สนุกสนุกครับ
สนุกทำเพื่อนักเรียนนะคุณผู้ชมแล้วก็คนเบี้ยน้อยหอยน้อยเราพยายามหาร้านที่แบบว่าราคาย่อมเยาวเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ลองอุดหนุนหน่อย
ได้ ได้
เราเอานี่ดีกว่าสเต็กเนื้อ
ได้ครับ
เดี๋ยวทำเลยได้ไหม
ได้ครับได้เดี๋ยวทำให้เลย
อยากเห็นจังเลย สเต็กเนื้อนะแล้วก็มีอะไรน่ากินอีกที่อร่อยร้านนี้มีอะไรฮะ
กระทะร้อนเนื้อเลยครับเดี๋ยวจัดให้แบบเดือดๆเลย
กระทะร้อนเนื้อนี่เดือดเดือดเลยนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูก็จัดนี่
ครับ
คุณผู้ชมขออนุญาตหยิบมาดูนะ อันนี้เท่าไหร่ฮะ
59 บาทครับ
59 บาทคุณผู้ชมเอาราดซอสหน่อย ปื๊ด โอ้โหคุณผู้ชมดูดิเนี่ย
สวยงาม
59 บาทสวยงามเดี๋ยวเรามาดูกระทะร้อนเนื้อครับ คุณผู้ชมผมบอกเลยนะใครที่อยากพาลูกมากินสเต็กอยากพาครอบครัวมากินสเต็กร้านเนี่ยช่วยกันแชร์แล้วก็ผ่านการแนะนำของผมเนี่ยไปสู่ทุกคนเนี่ยนะครับมากินได้เลยถูกมากนะฮะเนี่ยจานเนี่ยหมดรวมเนี่ยรวมข้าวรวมเลยนะ94 บาทเองนะฮะ100มีทอนแล้วก็เขายังมีทั้งหมูทั้งไก่ทั้งปลาทั้งเนื้อนะครับสั่งได้เลยนะครับมีเมนูอีกเยอะมากนะฮะแล้วก็แบบมีชุดใหญ่นี่แค่ชุดเล็กนะดูแล้วก็น่ากินแล้วโอ้โหนี่ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยก็จะมีทั้งน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็มีน้ำจิ้มที่แบบคุณพ่อทำเองเป็นน้ำจิ้มถั่ว นะน้ำจิ้มถั่วเนี่ยคุณแม่บอกให้ทานกับผักจะอร่อยมากเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมตรงนี้ก่อน นี่นี่ผัก เขาบอกว่าผัดผักเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนผมขอชิมแบบยังไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะ โอ้ยอร่อยอ่ะ กะหล่ำปีอร่อยมาก กะหล่ำปีนุ่มนิ่ม รสชาติกำลังดีทานกับข้าวได้เลยนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวสเต็กเนี่ยเดี๋ยวขอกินแบบยังไม่ต้องมีน้ำจิ้มก่อนนะเนี่ย ขอบอกเลย แชร์ไปเยอะๆมากินกันเยอะๆของดีๆไม่เกินร้อยนี่ น้ำจิ้มถั่วครับ อิ่มนะคุณผู้ชมผมบอกตรงอิ่มเลยนะ แล้วใครไม่กินเนื้อก็สั่งหมูได้ ใครไม่กิน เขาเรียกว่าหมูไก่ก็กินปลาได้ผมสั่งอีกจานมาเป็นตัวอย่างนะให้คุณผู้ชมดูเฉยๆ นี่ อันนี้เป็นแบบสเต็กชุดใหญ่ แบบนี้เลย คุณผู้ชมสามารถสั่งกินได้ฮะ ถ้าเกิดมาก็เลือกได้อันนี้จะราคาประมาณ79ไม่เกิน100เหมือนกันดูดิ กินอันนี้79กินอันนี้พร้อมข้าว94โอ้โหคุณผู้ชม79 บาท โอ้โหนี่ถ้าไปกินโรงแรมตามนี้หลายตังค์นะ แต่ถ้ามากินตรงเนี้ย79 บาท สุดยอด อร่อยด้วยอันนี้ออกแนวลาบๆหน่อยมีข้าวคั่วมีอะไรฝากไว้ตรงนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปติดสติ๊กเกอร์ให้เขาหน่อยกินได้ทั้งครอบครัวราคาดีอร่อยคุณภาพดีร้อนทุกจานแวะมานะครับสเต็กลุงกว้างอยู่ลาดกระบัง 13/8 สุดยอดต้องมาถูกอร่อยร้อนทุกจาน
ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ